ราคาสี่แสนกว่า ขายเท่าไหร่รู้ไหมลดไปแสนห้าหมื่นเหลือเพียงสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทข่าวดีครับโอ้โหราคานะครับแบบราคาไฟไหม้เลยครับคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger นะ สองจุดสอง เทอร์โบนะครับ Ford Ranger รุ่นนี้นะรถใหม่อยู่ แปดเก้าแสน เมื่อปีที่แล้วนะครับเฮียสุวิทย์ขายอยู่นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทวันนี้มาดูป้ายราคา โต๊ะกระจายครับผ่อนเหลือ ห้าพัน บาทจากราคาสี่แสนกว่า ขายเท่าไหร่รู้ไหมลดไปแสนห้าหมื่นเหลือเพียงสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นยังไม่พอลูกน้องมาหักคอว่าคันนี้ต้องใส่แม็กใหม่ยางใหม่อีกก็จัดไปครับใส่แม็กทีสามเจ็ดให้รอสปอร์ตกระมอแน่นอนข้างในเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้สวิตบอกเลยครับมีคันเดียวนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับปีสองพันสิบเจ็ดผ่อนเริ่ม ห้าพัน บาทเท่านั้น Ford Ranger สองจุดสอง คันนี้ที่นี้บอกได้เลยคำเดียวครับมาช้าอดแน่นอนเพราะที่นี่ขายของดีของถูกที่นี่มีชื่อว่า เก้าเก้ารถบ้านสุวิทย์ถูกและดี